หลังจากลงดอกสีขาวไปแล้วนะครับ เรามาอัปเดตกันแล้วก็พร้อมบำรุงเตรียมดอกใหม่นะครับผมให้เขาแข็งแรงมีดอกโดกแบบนี้นะครับทำยังไงมีคำตอบในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม FC ที่รักในแพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายทุกคนนะครับ วันนี้นะครับแอดมินก็จะพามาทำปุ๋ยบำรุงแบบเร่งด่วนเลยนะครับฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่สดๆนะครับทำยังไงนะครับ เพื่อเร่งบำรุงให้ดอกสีขาวนะครับ โตเร็วนะครับ กระถางขาวเนี่ยนะครับผมตอนนี้เขาติดแล้วนะครับ ก็เริ่มจะมีดอกในอนาคตนะครับ จะบำรุงยังไงเตรียมยังไงมาเตรียมน้ำก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะใช้น้ำ1ถังนะครับ แล้วก็ระหว่างรอน้ำเต็มนะครับ ผมก็จะเอาไม้ค้ำต้นไม้เนี่ยแหละครับ ที่ทำเองนะครับ ก็มาค้ำต้นพริกหวานนะครับพริกหวานใหญ่นะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ยิ่งโตนะครับ ต้นก็ยิ่งเอียงเอ็นนะครับ ก็เลยขอค้ำไว้นะครับ ทั้ง2ต้นนะครับ ปลูกก็ค่อนข้างยากนะครับ ไหนจะ เพลี้ยลงไหนจะ ใบหงิกใบงอนะครับ ก็ทำคลิปไว้หมดแล้วแก้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะใช้ไข่1ฟองนะครับ ในการทำปุ๋ยบำรุงแบบเร่งด่วนนะครับ ผมตีไข่ให้แตกก่อนนะครับ ถึงจะนำไปผสมกับส่วนอื่นนะครับ ผม เราก็ตีไข่แบบนี้ไปเลยนะครับ เราใช้1ฟองก็ได้นะครับ หรือใครมีสวนที่ใหญ่ใช้2ฟองกับนม2กล่องก็ได้นะครับผม นมนะครับพอผสมกันแล้วนะครับ ผมจะได้ฮอร์โมนอย่างดีเลยนะครับเร่งดอกนะครับ ผมติดดอกติดผล ดอกใหญ่ดอกตูมมากๆนะครับ ผมจากนั้นนะครับเราผสมเสร็จแล้วเราก็นำไปผสมกับน้ำที่เตรียมไว้นะครับ5 ลิตรนะครับ ผมแบบนี้นะครับเทลงไปแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะครับถึงจะนำไปใช้งานได้นะครับ ผมวิธีการใช้นะครับ ผมก็จะรดนะครับช่วงเย็นนะครับ หรือช่วงเช้าก็ได้นะครับ เรารดราดแบบนี้ไปเลยนะครับ ให้ทั่วๆทุกกระถางทุกทั้งแปลงที่เราปลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพรเซี่ยงไฮ้หรือเป็นพวกผักสวนครัวอะไรต่างๆ นานาพวกพืชผักพวกไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับผมก็นะครับผมก็จะรดราดแบบนี้นะครับ แล้วก็แนะนำนะครับเพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับผมให้ทำสับเปลี่ยนหมุนเวียนกับสูตรอื่นที่ผมเคยทำไว้นะครับ บอกเลยว่าเห็นผลมากๆนะครับ สูตรนี้นะครับช่วยในการเร่งดอกแล้วก็ติดดอกติดผลได้เร็วนะครับ ผมสำหรับแพรเซี่ยงไฮ้นะครับ จะเป็นผลดีมากสำหรับแพรเซี่ยงไฮ้ที่ปลูกใหม่ลงกระถางใหม่นะครับ แตกก้านแตกดอกได้ดีนะครับ ผมส่วนใช้กับถ้าเราใช้กับไม้ผลไม้กินใบกินผลอย่างเงี้ยพวกพืชผักอย่างเงี้ยนะครับผมเห็นผลมากๆนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ผมก็ลองนำไปใช้ได้นะครับ อย่างช่วงแตงกวาเป็นดอกอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องทำบำรุงสูตรนี้ลงไปนะครับ รับรองเลยว่าแตงกวาดกแน่ๆดูสิครับนี่เห็นไหมก็นะครับผมลองนำไปใช้ได้นะครับ ผมสูตรนี้เห็นผลมากๆนะครับ ผมพริกก็เริ่มมีดอกมีอะไรขึ้นมานะครับ ผมนี่นะครับ จำกระถางนี้ได้ไหมเพื่อนๆ คุณนายตื่นสายที่ผมเคยปลูกไว้ตอนนี้ครับ ต้นสูงมากๆนะครับผมนี่นะครับ ก็นะครับผมส่วนกระถางขาวนะครับ ตอนนี้นะครับก็คือเขาติดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เริ่มแตกก้านแตกสาขาใหม่นะครับผมแล้วก็อนาคตนะครับ พร้อมจะมีดอกเต็มกระบะขาวเหมือนเดิมนะครับผมก็นะครับผมหากใครชอบนะครับ วิธีการบำรุงต่างๆของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้หรือสูตรปุ๋ยแบบนี้นะครับ ก็ลองนำไปใช้ได้นะครับผมบอกเลยว่าเห็นผลมากๆนะครับผมสำหรับการบำรุงให้ดอกแพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายมีดอกตลอดทั้งเดือนทั้งปีนะครับ ไม่ว่าจะใช้กับพืชผักสวนครัวหรือไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับใช้ได้หมดเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับผมแอดมินจะเอาเทคนิคการบำรุงดูแลต้นไม้ที่เพื่อนๆ FC ทุกคนปลูกไว้รอบบ้านยังไงมาฝากนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนกับดอกแพรเซี่ยงไฮ้สวยๆนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย